Export D N A.
ถอดรหัสเรื่องส่งออกที่คุณต้องรู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast Export ดี เอ็น เอ รายการที่จะทำให้คุณเก่งขึ้น มีทักษะมากขึ้น และมีความรอบคอบมากขึ้นในการทำธุรกิจส่งออกและการค้าระหว่างประเทศครับ เป็นรายการที่จะมาแชร์กัน แล้วก็เป็นเครือข่ายกันในการที่จะทำส่งออกสินค้าไปขายในต่างประเทศนั่นเองครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของ Export ดี เอ็น เอ นะครับ หลังจากที่ อี พี แรกนะครับ เราได้คุยกันไปแล้วในเรื่องของการทำกลยุทธ์ หรือว่าความสำคัญของการมีกลยุทธ์ขององค์กรนะครับสำหรับ อี พี ที่สองเนี่ยผมก็ยังอยากที่จะชวนคุยต่อในเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็ความสำคัญ จริงๆก็อยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมแล้วกันถึงความสำคัญของการมี strategic ขององค์กร เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ผ่านมาในหลายๆบริษัทนะครับ ที่เข้าไปทำโปรเจกต์ให้เนี่ย ก็รู้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มันมีความซับซ้อน มีมี long term plan เนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องมี strategic หรือกลยุทธ์ ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับ ในการทำธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ย มันเป็น long game นะครับ มันไม่ใช่ short game เพราะฉะนั้นเวลามันเป็น long game เนี่ย มันมองกันยาวๆ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเตะฟุตบอลกันเนี่ย อยู่ที่ เก้าสิบ นาที แต่เราไม่ได้วางแผนการทำงานของเราไว้เนี่ย ให้มัน cover เก้าสิบ นาทีนั้น เราไม่ได้มีแผนตรงนี้ เราอาจจะแบบเตะๆไปนะครับ ซึ่งพอผ่านไป สิบยี่สิบ นาที ครึ่งชั่วโมง เราหมดแรงแล้ว เหนื่อยแล้ว เพราะว่าเราไม่ฟิต พอเราไม่ฟิตเนี่ย เราก็อาจจะล้มเลิกไปได้ก่อน แต่ถ้าเรามีแผนกลยุทธ์ที่เรารู้แล้วว่าไอ้การทำการตลาดระหว่างประเทศเนี่ย มันเป็น long game มันต้องแข่งกันถึง เก้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พอเรารู้มันก็เลยทำให้การวางกลยุทธ์ของเราเนี่ย มัน cover แล้วมันก็จะไปปิดช่องโหว่ต่างๆได้นะครับ จากประสบการณ์การทำงานของผมที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็เดินทางมากว่า ห้าสิบ ประเทศเพื่อทำค้าขายเนี่ยนะครับ จริงๆก็ผ่านมาในหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหาร dry food frozen food นะครับ canned food เป็น household นะครับ เป็น cosmetic หรือว่าเป็น medical นะครับ ก็จะเห็นว่าผ่านมาค่อนข้างหลากหลายอุตสาหกรรม มันเลยทำให้องค์ความรู้ในเรื่องของ strategic ก็อาจจะ อาจจะมีมากกว่าคนอื่น เพราะว่าเราอาจจะเห็นมากกว่าในมุมบางมุมที่ ถ้าเราทำ food อย่างเดียว เราก็จะเห็นทางด้าน food อย่างเดียว ถูกต้องไหมฮะ พอมันทำหลาย ๆ หลาย ๆ industry เนี่ยมันก็เลยทำให้มันมีองค์ความรู้ใน ในด้านที่มันกว้างขึ้นมา พอมันผ่าน failure แล้วก็ success มาหลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ย มันก็เลย บ่ม เพาะให้การทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่ จะระมัดระวังแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราผ่านอะไรมาเห็น failure ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเพราะว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทหรือแม้แต่บริษัทใหญ่เองเนี่ยพอเวลาที่ เลือดเข้าหน้าแล้วเนี่ย <coughs> เวลาที่อยากจะทำจริง ๆ เนี่ยบางทีมองข้ามในเรื่องของความรอบคอบ ในเรื่องของการที่จะทำ ทำกลยุทธ์ ให้ดีก่อน ก่อนที่จะ start doing something ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้อง perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องมีguideline ที่จะแบบว่า solid ประมาณหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะออกไป เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราออกไปสนามแล้วเนี่ยหรือว่าเราคุยกับ distributor หรือคู่ค้าของเราเนี่ย เวลามันคุยแล้วถ้าเราคุยพลาดไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะดึงกลับมาเนี่ยมันยากแล้วนะฮะ เพราะว่าบางทีมันมันคุยไปแล้ว แล้วเราจะไปย้อนความรู้สึกลูกค้ากลับมาเนี่ยบางทีมันก็ มันก็ยากแล้วเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของกลยุทธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคุยกลยุทธ์ที่ผิด ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ในขณะที่เราไม่ได้ประเมินว่าลูกค้าของเราเนี่ย เขา background เขาเป็นยังไงมา แล้วก็ทำอะไรมา แล้วเราไปเสนอกลยุทธ์อีกแบบหนึ่ง มันก็จะทำให้การเจรจาเนี่ยมันมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะขอยกเคสตัวอย่าง สักสองเคสละกันเคสหนึ่งก็เป็นเคสที่ผมอาจจะชอบ แล้วก็คิดว่า อ่าเป็นกลยุทธ์ที่ดี แล้วก็นี่แหละคือเป็นการวาง strategy นะครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งก็เป็นเป็น เป็นองค์กรที่ไม่ได้วางกลยุทธ์มาการทำงานแบบสเปะสปะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเคสของบริษัท A เนี่ยนะครับ บริษัท A เนี่ย ทำเคส ทำการ analysis ข้อมูลของตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ความพร้อมของตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ come up ออกมาเป็นกลยุทธ์ที่ใช้เป็น blueprint ขององค์กร ในการที่จะเข้าไปทำตลาดในตลาดหนึ่ง ผมยกตัวอย่างเช่นตลาด ตะวันออกกลางแล้วกันนะครับ ตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่มีสินค้ากลุ่มนี้ขายอยู่แล้วนะครับ แล้วเป็นตลาดที่มี local producer ด้วยนะครับ มีหลายรายด้วย เพียงแต่ว่า Demand เนี่ยมันก็ยังมีอยู่หมายความว่า local local consumption เนี่ยมันไม่เพียงพอ ยกตัวอย่างเช่น consumption ของสินค้าตัวเนี้ยในตลาดมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย แต่ว่า local producer เนี่ยมันอาจจะผลิตได้ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ มันก็ยังต้องการพึ่งพาการนำเข้าอยู่นั้นก็เป็นโอกาสของกลุ่มสินค้าของบริษัท A แต่เนื่องจากว่ามันเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันสูงมี local producer นะครับ เลยทำให้ราคาของสินค้าในตลาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกนะครับ เพราะว่า local ทำได้ อะไรที่ local producer ทำได้หรือมีอยู่แล้วเยอะๆ ให้เราตั้งสมมติฐานไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าสินค้าในกลุ่มเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยก็จะต่ำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแผนของบริษัท A เนี่ยก็คือเน้นว่าเข้าไปทำ โอ อี เอ็ม นะครับ ไม่ได้ทำแบรนด์ หมายความว่าไม่ต้องการที่จะไปแข่งขันในเรื่องของแบรนด์ เพราะว่ารู้ว่ามันจะต้องใช้เงินทุนสูงในการที่จะ build แบรนด์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นค่าเอาของเข้าห้าง listing fee ใด ๆ แล้วก็ค่าในเรื่องของ distribution channel ต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นบริษัท A ก็เลยวางแผนที่จะไม่ทำกลยุทธ์โดยเข้าไปในรูปแบบของ branding แต่เข้าไปทำ branding กับตลาดอื่นนะครับ กับตลาดอื่นแทน อันนี้ที่ผมกำลังจะแชร์เนี่ยไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดนะฮะ มันหมายความว่าเพียงแต่แชร์แชร์การตัดสินใจของของบริษัทนี้แล้วกันนะครับงั้นในตอนเข้าไปตลาดตอนแรกเนี่ยก็ก็มีเข้าไปคุยหลายเจ้า แล้วก็มีเจ้าที่ทำ branding เก่งๆเนี่ยติดต่อเข้ามาแล้วก็นั่งคุยกันนะครับ คุยกันหลายสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ หลายครั้ง แต่สุดท้ายเนี่ยบริษัท A เนี่ยก็ยืนยันที่ come up ออกมาสรุปว่ายังไม่พร้อมที่จะทำ branding นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะทำ branding ไปแข่งกับ local producer ที่ซึ่งมีเงินหนา แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดมานานแล้วนะครับงั้นก็จะไปเน้นเข้า โอ อี เอ็ม ในการที่จะผลิตให้แบรนด์ของคนอื่นนะครับ โดยโดย demand ที่มันขาดอยู่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละของตลาดเนี่ยก็จะเข้าไปฟิตตรงนี้นะครับ อันนี้เป็น strategy เขา เราไม่ได้พูดว่าอันนี้ผิดหรือถูกนะครับ ไม่ได้พูดว่า โอ อี เอ็ม มันอาจจะไม่ได้ long term นะ หรืออะไรใด ๆ นะครับ ซึ่งเขาก็มีแผนอยู่ว่าการทำ โอ อี เอ็ม เขาเนี่ยเขาจะไปต่อใน step ถัดไปในการทำ branding เนี่ยอีกระยะหนึ่งหลังจากเรียนรู้ตลาดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ channel ของ Food Service แล้วเข้าไปขายให้พิซซ่าแล้วเข้าไปขายให้ เค เอฟ ซี แล้วนู่นนี่นั่นใด ๆ นะครับ เขาจะ learning ตลาดก่อนก่อนที่จะไป invest เยอะๆในในตลาดของที่มันเป็นอ่าเป็น branding แล้วตลาด branding ของตะวันออกกลางเนี่ยจริงๆมันก็มันก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่ากลุ่ม Modern Trade เนี่ยถ้าเทียบ scale volume แล้วเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับที่จะไป invest เยอะๆ ถ้าเราไปเทียบกับตลาดใหญ่ๆ อย่างอเมริกา หรือแบบ ยุโรปอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับเยอรมนีอย่างเงี้ยนะครับที่กำลังซื้อสูงๆ แล้วก็ประชากรเยอะๆ หรือจีนอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บริษัทนี้ก็เลย come up ออกมากับกลยุทธ์ที่ว่าเข้าไปด้วย โอ อี เอ็ม ก่อน ทำความเข้าใจกับตลาดก่อน แล้วก็ค่อยๆ หาช่องทางในการที่จะดูซิว่า จะทำยังไงให้มันเป็น long term business ได้นะครับ ขายเข้า Channel Food Service ได้ แล้วจะต่อไปที่ Modern Trade ไหม นะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่เป็น จะไม่เป็น branding หรือว่าเข้า Modern Trade แน่นอน ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีกลยุทธ์เนี่ยครับ บางคนเข้าไปเห็นคนมาติดต่อแล้วเนี่ยปุ๊บ เห็นคนมาจะซื้อจะอะไรแล้วเนี่ยก็ ก็เอาเลยก็คือกระโดดจับเลย คิดว่ามันเป็นคิดว่ามันเป็น opportunity แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละฮะมันคือมันคือการตัดสินใจนิดเดียวเอง แล้วก็มันอาจจะเป็น มันเป็น direction ที่อาจจะผิดไปตลอดก็ได้ นะครับ หมายความว่า ถ้าในเคสนี้คุณย้อนกลับไปแล้วคุณตัดสินใจที่จะทำ branding นั่นหมายความว่าพอจะทำ branding พอจะเข้าเข้า modern trade เนี่ยมันก็จะต้อง come up มากับ investment นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ย ถ้าทำใหม่ๆเนี่ยเวลาดีใจด้วยความที่ว่าดีใจมีลูกค้ามาติดต่อแล้วก็จะเอาเข้าห้างเลยนะครับ ก็ ก็ลุยเลยนะครับ จ่ายค่า listing fee วางแผนเรื่องโปรโมชั่น in store ต่างๆนะครับ วางแผนเรื่องการทำ branding แต่ว่าไม่ได้ study มาชัดเจนว่า ว่าในตัวของอ่า เอ็ม ที ของที่ตะวันออกกลางเนี่ย ในตัวของ segment ของสินค้าตัวนี้การแข่งขันมันเป็นยังไงแล้วแล้ว market share มันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราจะต้องการที่จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราตัดสินใจไปอย่างนั้นเราอาจจะเอาเงินของเราเนี่ยไปทุ่มกับตรงนั้น แล้วปรากฏว่า return มันไม่กลับมา sell out มันไม่ออก sell out มันไม่ออกมันมีแต่มันมีแต่ investment ที่ put put in เข้าไปแต่ว่า sell out นะมันมันออกน้อยเพราะฉะนั้น เราก็จะไปเสียเวลากับการที่จะไปโฟกัสอยู่กับ modern trade นะครับ อันนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่า จากส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย ผมมองว่าบริษัท A เนี่ยในการที่เขาเลือกกลยุทธ์อย่างนี้เนี่ยมีความ make sense แล้วก็เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามันมีการแข่งขันที่สูงอยู่แล้วในตลาดมี local producer ที่สูงอยู่แล้วมีหลายราย เพราะฉะนั้นการเข้าไปใหม่ๆเนี่ยยิ่งเราเป็นเป็นแบรนด์ที่มาจากเมืองไทยนะครับ ไม่มีคนรู้จัก แล้วก็ความน่าเชื่อถือในเรื่องของฮาลาลเองต่างๆนะครับ มันยังไม่เหมาะกับการที่เราจะไป ไปลุยณตอนนั้นงั้น การตัดสินใจแบบนี้เข้าไปด้วย โอ อี เอ็ม แล้วก็ learning lessons ไปก่อนสัก สองสาม ปี แล้วก็ดูว่ามันเป็นยังไง ในช่วง สองสาม ปีเนี่ยเราก็เก็บประสบการณ์ แล้วเราก็ได้ยอดขายจากการที่ทำ โอ อี เอ็ม ถึงแม้ว่าเรารู้แหละว่าการทำ โอ อี เอ็ม เนี่ยมันไม่ sustain มันไม่ใช่ long term นะครับ แต่ว่าบางครั้งบางอย่างมันก็จำเป็นที่ต้องเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับกำลังจะบอกว่ามันเกี่ยวกับกลยุทธ์โดยตรง ถ้าเราทำงานโดยไม่มีกลยุทธ์เนี่ยเราก็จะไปแบบสเปะสปะนะครับ อีกเคสหนึ่งมาถึงเคส B นะครับ เคส B เนี่ยเป็นเคสที่ มี Product อยู่แล้ว ขายดีด้วยนะครับที่เมืองไทย แล้วก็มี intention มี eager ที่อยากจะทำต่างประเทศมาก อยากที่จะลุยมากโดยที่ เน้นเป็น hard sell อย่างเดียวเลย หมายความว่า ลุยเสนอเสนออย่างเดียวเลย เสนอพยายามติดต่อ distributor importer ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็เสนอเสนอไป เสนอไป โดยที่ไม่มีกลยุทธ์ ในการเสนอราคาก็ไม่มีแบบแผน แบบแผนในเรื่องของกลยุทธ์ที่ว่า ต้องการที่จะให้มันออกมาเป็น way ไหนในการทำงานนะครับ ก็ไม่มีชัดเจนคิดแต่ว่า เข้าใจว่าเสนอไปแล้วก็หวังว่าราคาจะผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็มาคุยเรื่องราคาลดกันกี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ให้มันผ่าน คือวิธีการทำงานอย่างเงี้ยฮะจริงๆก็อยากจะบอกอีกทีว่ามันไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจสินค้าของเราก่อน ว่าสินค้าของเรามันเป็นสินค้าประมาณไหนที่ ที่มันมีการแข่งขันสูงไหมนะครับ มันเป็น commodity ที่ขายง่ายไหม หรือว่ามันเป็นสินค้าที่ต้องอาศัยการวางแผนค่อนข้างสูง มีการแข่งขันสูงอย่างเงี้ยมันต้องมันต้องวิเคราะห์ประเด็นก็คือว่าเราต้องเข้าใจสินค้าของตัวเองเนี่ยให้ให้ถ่องแท้ก่อนนะครับ พอเราไม่เข้าใจเนี่ยมาถึงก็ลุยเลย พยายามวิ่งออกต่างประเทศ ออกงานแสดงสินค้าไปโรดโชว์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นโดยที่ไม่มี แผนการทำงานที่ชัดเจนนะครับ พอลูกค้าถามมาว่าคุณต้องการจะ เข้ามาตลาดเนี้ยจะทำยังไง มีงบประมาณยังไงไหมในการที่จะเข้ามาในตลาดนี้ต้องการที่จะทำ branding หรือจะอะไรอย่างไรนะครับ ก็ไม่มีคำตอบที่มัน solid ชัดเจนนะครับ แล้วก็พอสุดท้ายก็ ก็ออกเป็นในแนวที่ว่าแบบไหนก็ได้ แบบไหนก็ได้หมายถึงว่าถ้าเขาซื้อแบรนด์ของเราก็ขายถ้าเป็น โอ อี เอ็ม ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ลักษณะการคิดแบบนี้ฮะก็จะบอกว่ามันก็เป็นการคิดที่สเปะสปะ แล้วก็ใช้งบประมาณไปกับความไม่รู้เนี่ยเยอะนะครับ ในการจ้างบุคลากรที่อาจจะ องค์ความรู้ยังไม่ถึงด้วยนะครับ คน handle บริหารงานเองก็อาจจะ มีประสบการณ์ไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็เอางบไปผลาญเอาเอางบประมาณขององค์กรเนี่ย ไปใช้โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่ากำลังจะเดินผิดทางนะครับ ซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ณปัจจุบันทันทีทันใด แต่ว่ามันจะค่อยๆโชว์มาอย่างที่ผมบอกครับ เพราะว่า Export เนี่ยมันเป็น long term plan นะครับ มันไม่ใช่ short term มันไม่ใช่ปีหนึ่ง สองปี หรือมันอาจจะมากกว่านั้น เพราะว่ามันเป็นการวางโครงสร้าง foundation ให้กับองค์กร ความหมายคือว่า ถ้าตลาดตลาดหนึ่งเนี่ยครับเราเข้าไปแล้วเราแล้วเรา settle มันได้สำเร็จเนี่ย เราก็วางแผนที่จะอยู่กับตลาดนั้นไปอีกนานๆ มันก็เหมือนกับบ้านของเราอีกหลังหนึ่งหลังที่สองหลังที่สามเหมือนกับเมืองไทยนี่แหละ ถ้าเรามีถ้าเรามี system อยู่แล้ว เราก็จะเข้าใจเลยทันทีว่า system ของเราในเมืองไทยกว่าที่มันจะสร้างมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ มันก็ต้องใช้เวลา แต่พอเวลาเราออกไปต่างประเทศ เราต้องทำงานผ่านตัวกลางผ่าน importer distributor หลายช่องทางเนี่ย แต่เราคิดว่ามันจะง่าย เราคิดว่าเขาจะวิ่งกันมาซื้อ ก็เลยไม่ได้วางแผน ซึ่งตรงนี้ครับ ผลมันจะออกมาอีกประมาณ สอง ปีปีคือแล้วแต่สายป่านของแต่ละคนเลย บางคนปีหนึ่งก็เห็นผลละ บางที สอง ปีเนื่องจากมีมีสายป่านยาวหน่อย สอง ปี สาม ปีนะครับ ก็หมดไปกับการออกงานแฟร์ไปโรดโชว์ไปคุยคุยแล้วก็หลุดคุยแล้วก็หลุด ซึ่งสุดท้ายแล้วบริษัทก็จะหมดไปกับ การเสียเวลาหนึ่ง เสีย ทรัพยากรต่างๆ แล้วก็ ยอดขายก็ไม่ได้ตามเป้านะครับ ซึ่ง บริษัท B เนี่ยครับเป็นตัวอย่างของการทำงานที่ ไม่มีกลยุทธ์มาควบคุม ในวงเล็บนะครับ สินค้าของบริษัท B เนี่ยเป็นสินค้าที่ common มีอยู่แล้วในตลาดทุกๆตลาด ไม่ได้เป็นสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็น commodity นั่นหมายความว่าโอกาสเข้าไปเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลย แล้วก็มี local producer มีคู่แข่งหลายราย เจ้าใหญ่ๆนะครับ เป็นระดับ multinational international brand นะครับ นั้นตรงเนี้ยต้องวางกลยุทธ์ ค่อนข้างที่จะรัดกุมเลยแหละ แต่พอมันไม่มีเนี่ย <coughs> มันก็จะทำให้ อย่างที่บอกครับการทำงานของเรามันก็จะ ไม่มี direction ที่ชัดเจน แล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย เราคิดว่าการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยคือการยืดหยุ่น ซึ่งบางทีอ่ะมันมีเส้นบางๆมาขวางอยู่เหมือนกันคำว่ายึดติดกับแผนเดิมกับความยืดหยุ่น จนเราไม่มี direction ที่มันชัดเจนนะครับ แล้วเราจะไปลองอย่างเงี้ยกับแผนอย่างเงี้ยเยอะๆ หลาย ๆ ครั้งในตลาดตลาดเดียวกับ importer importer เดียวคุยหลาย ๆ รอบอย่างเงี้ยมันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วเงินเรามันก็จะหมดไปกับกับการทำตอนแรกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับแชร์ในเคสของ Pro and Con ละกันนะครับ ก็สรุปอย่างนี้แล้วกันครับสำหรับ บริษัทที่มีกลยุทธ์กับไม่มีกลยุทธ์นะครับ มันอาจจะมีข้อดีข้อเสีย อยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่าเป็นผู้ที่ทำทำการตลาดส่งออกอยู่ก็อาจจะ ลองเอาไปคิดตามนะครับ ซึ่งจากที่ผม นั่งวิเคราะห์ดูนะครับ ในเรื่องของบริษัทที่มีกลยุทธ์เนี่ย มันก็จะมี ในเรื่องของข้อดี เช่น ความได้เปรียบในเรื่องของการแข่งขัน เพราะว่ารู้จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองของคู่แข่งนะครับ แล้วก็มันเป็นการวางแผนการเติบโตในระยะยาวนะครับ เป็น long term plan คือ business มันจะค่อนข้าง sustain กว่า ในกรณีที่เราวางแผนธุรกิจไว้รัดกุมนะครับ แล้วก็การจัดการทรัพยากร ก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่า ในเรื่องการใช้งบประมาณใช้คนใช้เวลานะครับ ลดการสูญเสียเนี่ยพวกเนี้ยแน่นอนนะครับ แล้วก็วางในเรื่องของคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจน ซึ่งถ้าเราจะทำ branding เนี่ยเราก็จะมี positioning ในเรื่องการวาง market high middle low อะไรต่างๆ ที่ที่มันค่อนข้างชัดเจน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดี หมายความว่าเป็นข้อดีนะครับ ก็คือมันคนที่มีกลยุทธ์เนี่ยมันจะรับในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านะครับ มันจะมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์ผลกระทบอะไรอยู่ต่างๆนานาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการปรับกลยุทธ์ได้ตามสถานการณ์ อันนี้ในกรณีที่ที่คนทำกลยุทธ์ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดนะ ไม่ได้แบบว่าคิดว่าแผนของฉันเนี่ยมัน solid อยู่แล้ว แล้วก็ปรับไม่ได้เลย จริง ๆ กลยุทธ์ปรับได้นะครับ ตามความเหมาะสม แต่อย่างน้อยๆเนี่ยอยากจะให้เริ่มอย่างมีอย่างมีทิศทางมี direction นิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันก็อาจจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนิดนึง แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่ามันมันมันเกิดขึ้นกับกับประสบการณ์โดยตรงของผมตลอดมานะครับ จริงๆแล้วดีกว่าในเรื่องของการใช้ผู้เชี่ยวชาญในช่วงของตอนแรกในวางกลยุทธ์ของการทำธุรกิจส่งออก เราสามารถเอาประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างอะไรต่างๆ ร่วมกันเพื่อป้องกันความผิดพลาด มันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นหรอกครับ มันอาจจะสักสองเดือนสามเดือน ครึ่งปี ในการที่จะวางระบบคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มทำจริง ๆ ผมให้อ่าอย่างที่ชำนาญชำนาญจริงเลยสามเดือนจริงๆก็ก็โอเคแล้วในการที่จะวิเคราะห์อะไรต่างๆ แล้วก็วางกลยุทธ์ทำ action plan อะไรต่างๆออกมา ถ้ามีตรงเนี้ยก่อนที่จะเริ่มทำจริงๆก่อนจะเริ่มลุยจริงๆเนี่ยเราวางตรงเนี้ยกันก่อน ผมว่าโอกาสรอดของเราเนี่ยมันก็จะสูงกว่านะครับ เพราะอย่าลืมว่าในใน อี พี ที่แล้วเนี่ยผมบอกไปมันมีสถิติอยู่ มันมีstat อยู่ที่บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยของคนที่บริษัทที่ไม่มีกลยุทธ์ขององค์กรเนี่ย fail นะครับในการทำการตลาดระหว่างประเทศ อาจจะได้shipment แรกสอง shipment แรก ปีแรก สอง ปีแรกแค่นั้นเอง แล้วก็สุดท้ายก็จะค่อยๆค่อยๆหดลง ค่อยๆ มอดลงนะครับ ค่อยๆ ยอดก็จะไม่โตนะครับ ซึ่งในส่วนของบริษัทที่ไม่มีกลยุทธ์เนี่ยแน่นอนข้อเสียก็คือแข่งขันกับคู่แข่งยากไม่มีจุดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานที่ขาดทิศทาง แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยไม่ work นะครับ เสี่ยงต่อการล้มเหลวสูงนะครับ ขาดในเรื่องของระบบการจัดการที่ดี เวลามีปัญหานะครับ ก็อาจจะล้มเลิกไปได้ง่ายๆ เช่น ไม่ได้วางแผน cash flow ไว้ ไม่ได้วางแผนการตลาดไว้ ไม่ได้วางแผนในเรื่องของการบริหารงานไว้ดีพอนะครับ ก็คือไม่มีระบบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็จะทำให้ บริษัทที่มันไม่มีกลยุทธ์นะครับ มันก็จะเฟดตัวหรือว่าตายไปก่อน สรุปเลยนะครับ ก็คือถ้ามีกลยุทธ์ ผมว่ามันจะเหมาะกับธุรกิจที่มองการไกล ต้องการความยั่งยืนของธุรกิจ ส่วนบริษัทที่ไม่มีกลยุทธ์เนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของความรวดเร็ว แล้วก็ระยะสั้น ตรงนี้ครับมันก็จะมีโอกาสสูงในการที่จะล้มเหลว แล้วก็ล้มเลิกไปนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะคุยกันเพียงพอแล้วในเรื่องของกลยุทธ์จริงๆ โอกาสข้างหน้าเดี๋ยวเราก็อาจจะได้กลับมาคุยกันเป็นเคสเคส จริงๆอยากจะแชร์เคสหลายๆอย่างมากเลย เพราะว่ามีเคสที่ดีที่อยากจะชวนคุยนะครับ ที่อยากจะแบ่งปัน ก็เดี๋ยวมาคุยกันในเรื่องของกลยุทธ์ว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์ที่เขาเข้าไปในตลาดเนี่ยบางทีเขามีกลยุทธ์ที่แปลกๆนะครับ เข้าไปเข้าไปได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ หรือบางคนที่ไม่มีกลยุทธ์เลยก็มีแต่เข้าไปประสบความสำเร็จ สินค้าเขาเป็นสินค้าประมาณไหนก็มีนะครับ โอเค เอาแหละ เมื่อได้รู้ถึงข้อดีข้อเสียแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สองนะครับ ก็คงจะประมาณนี้เราคุยกันในเรื่องของกลยุทธ์ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับ ในส่วนของ Podcast Export ดี เอ็น เอ ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีส่วนไหนที่อยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะให้เพิ่มเติมปรับปรุงนะครับ ก็ยินดีนะครับ สามารถส่งข้อคิดเห็นเข้ามาได้เลยครับ เพื่อที่ผมเองนั้นจะได้นำไปปรับปรุงจริงๆ ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่มืออาชีพในการที่จะพูดคุยในแง่ของเป็นทางการขนาดนั้นนะครับ แต่ก็พยายามครับยินดีที่จะนำข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์จากตัวเองจากเพื่อนฝูงในวงการ เพื่อนำมาแบ่งปันแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Export D N A.